ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับมินวาค่ะ วันนี้เนื้อหาใน Random นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันดู 50-50 ยังไงก็ไม่รู้นะ พลังงานเหมือนคุณกำลัง อยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความเจ็บปวดนะคะ แต่ว่าพลังงานมันเหมือนกับเป็นเรื่องในอดีตนะ จริงๆแล้วอะค่ะ มันเหมือนการรอคอยใครสักคนหนึ่งที่อาจจะไม่กลับมาหรือว่ามีความเจ็บปวดกันมาก่อนหน้านี้ แล้วเรารู้สึกได้ว่ามันมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ในนั้นด้วย แต่ว่ามันมีบาดแผลบางอย่างอะค่ะที่เหมือนกับมันทิ้งรอยแผลเอาไว้ก่อนจากกันไป ปัญหาก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนรอแล้วรออีกแต่ไม่กล้าที่จะกลับไปสื่อสารหรือว่าพูดคุย เพราะว่ามันมีบางอย่างที่รู้สึกเหมือนมันเป็นความเจ็บปวด ความเจ็บช้ำ สิ่งที่ทำไม่ดีต่อกัน หรือว่าสิ่งที่สร้างความหมางใจกันจนไม่กล้าที่จะกลับไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ บางคนเป็นเพื่อน บางคนเป็นแฟนเก่า บางคนเป็นคนรักเก่า อะไรพวกนี้ได้หมด แต่ว่ามันมีเรื่องของความรู้สึกดีๆที่เสียดายนะคะ เสียใจ และยังคงคิดถึงยังคงรอคอยกันอยู่ ยังคงคิดถึงช่วงเวลาที่เหมือนกับได้เป็น partner ได้อยู่ด้วยกัน ได้คุยกัน ได้มีเวลาดีๆ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมัน ได้แต่นึกถึงแล้วก็รอคอยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเรื่องราวแย่ๆมันผ่านไปแล้วอะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องคำพูดหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เข้าใจผิดกันมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วมันทำให้ห่างหายกันไปนาน นานจนไม่รู้จะกลับไปสานต่อยังไง <laughs> นานจนรู้สึกว่าลืมกันไปแล้วหรือยังนะ อะไรแบบนี้เลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ เหนื่อยๆนะคะ เบื่อๆเซ็งๆ รู้สึกอยากกลับไปนะ แต่ก็ไม่รู้จะกลับไปยังไง แล้วนางฟ้านะคะ Higher Self Divine ทั้งหลาย เขาเหมือนกับคอยดูแลคุณอยู่ คอย cheer up คอยให้กำลังใจ แล้วบอกว่าเรื่องแย่ๆมันผ่านไปแล้วนะ ในช่วงเวลานี้ให้เยียวยารักษาบาดแผลในความรู้สึก แล้วก็ความทรงจำที่มีต่อกันนะคะ ให้มันเป็น พลังงานที่ดีดีกว่าเนาะ บางอย่างที่มันจบไปแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ได้โอเคสักเท่าไหร่ แต่ในความไม่โอเคนั้น ก่อนหน้านั้นมันมีแต่เรื่องดีๆเต็มไปหมดเลย ดังนั้นบางอย่างที่เทวทูตเขา คอย support คุณอยู่อะค่ะ เขาอยากให้กำลังใจ เขาอยากให้คุณรู้ว่า มันไม่ได้แย่ไปทั้งหมดหรอก มันแค่เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างในรูปแบบของชีวิต รูปแบบของความสัมพันธ์ ดังนั้นคนเราบางคนนะคะ เข้ามาเพื่อเติมเต็ม ความฝัน ความหวัง การให้โอกาสในการค้นพบศักยภาพบางอย่างในชีวิตร่วมกัน แล้วเมื่อมันถึงเวลาที่ต้องฉายเดี่ยวตัวใครตัวมันนะคะ ก็ต่างคนต่างไป ดังนั้นพลังงานตรงนี้เนี่ยอาจจะเหมือนเจ็บหนักในช่วงที่แยกจากนะ แต่ว่าความรู้สึกดีๆเนี่ยมันกลับมีมากกว่า มันเหมือนคุณไม่ได้รู้สึกแย่กับความสัมพันธ์นี้เลยอะ มันแค่มีความผิดพลาดตรงปลายทางที่ไม่สามารถควบคุมได้ และบางคนที่กำลังรอคอยการกลับมาของใครบางคนนะคะ มันอาจจะมีจุดที่เหมือนกับต้องห่างกันไปจริงๆในช่วงเวลานี้ เพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่า เพื่อไปยังสถานที่ที่เหมาะกับตัวเองนะคะ ดังนั้น มันเหมือนกับ Higher Self ต้องการให้คุณเก็บความทรงจำไว้นะ แต่เก็บไว้แต่เรื่องดีๆ แล้วเรื่องที่ไม่ดีต่างๆเนี่ย มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้น บางครั้งถ้าเราสามารถทำความเข้าใจมันได้อะค่ะ การที่เราจะปล่อยความทุกข์ตรงนั้น ความเข้าใจผิดตรงนั้น มันจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณเบาในเรื่องของความรู้สึกกับความทรงจำที่ตัวเองมีได้เยอะมากๆนะคะ ดังนั้นถ้าปล่อยได้ปล่อย ถ้ามันปล่อยไม่ได้จริงๆ ก็คิดซะว่าจำแค่ความทรงจำที่มันดีต่อกัน ส่วนที่เหลือค่ะก็เป็นพลังงานที่เหมือนเข้ามาเพื่อผลักดันให้คุณและเขาห่างกันไปในเส้นทางของตัวเอง ดังนั้นช่วงเวลานี้ค่ะอาจจะมีปัญหาหลายอย่างที่ปิดกั้นการสื่อสารนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับต่างคนต่างเหนื่อย ต่างคนต่างอยากพัก แต่ในความอยากพักนั้นมันก็มีทั้งความทรงจำที่ดีและช่วงเวลาที่ toxic อยู่เหมือนกัน มันจึงเป็นช่วงที่เหมือนต้องอดทนก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปอะ Divine Higher Self เขาต้องการให้คุณเคลียร์อดีตเก่าๆนะคะ กลับมาเยียวยารักษามันให้จบความทุกข์ ความรู้สึก ผิด บางคนอาจจะรู้สึกผิดที่ตัวเองทำอะไรไม่ดีไว้ ทั้งที่เขาก็ทำดีกับเรามาโดยตลอดนะคะ บางอย่างมันเหมือน คนเรามันผิดพลาดกันได้เนาะ ดังนั้นหลายอย่างที่เราอยากจะทำให้มันดีแต่มัน ดันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีและ toxic ต่อกันนะ มันเหมือนมันจะมีช่วงเวลาที่ได้ผ่านจุดนั้นไปนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันคือการให้กำลังใจอะไรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และบางครั้งมันหมายถึงถ้าเป็นคนใกล้ตัวที่ไม่ได้ บล็อกหรือว่าแยกจากกันไปนะ สำหรับบางคนที่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ยังเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันอาจจะมีบางอย่างที่เหมือน เข้าใจกันในจุดที่ต่างคนต่าง ท้อแท้และเหนื่อยได้อะค่ะ ชีวิตมันเหนื่อยได้นะ บางทีเราไม่ได้เติมกำลังใจให้ตัวเองนะ เรื่องที่มันดูไม่น่าจะเป็นสาระอะค่ะ มันก็สร้างปัญหาให้แก่ความสัมพันธ์ได้ ดังนั้นเหมือนเขาต้องการให้คุณเติมกำลังใจให้ตัวเองก่อน และบางครั้งหมายถึง การเข้าอกเข้าใจอีกฝ่ายอะค่ะ ในจุดที่ เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ เราเหนื่อยได้ เราเบื่อเป็น เราเซ็งเป็ดกับชีวิตได้ตลอดเวลา ดังนั้นบางสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเนี่ย บางครั้งมันหมายถึงมันมี อะไรบางอย่างอะที่เกิดขึ้นวันละเล็กวันละน้อยจนมันถึงจุดที่ ระเบิดลง อะไรอย่างนี้นะคะสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่าอะไรแบบนี้มันก็อาจจะทัวร์ลงได้ในช่วงเวลาที่เราหมดกำลังใจแล้วกับหลายๆเรื่องนะคะดังนั้นกลับมาเติมกำลังใจให้ตัวเองก่อนกลับมาพัฒนาตัวเองก่อนกลับมา move on จากความเจ็บปวดแล้วก็ความรู้สึกผิดก่อน แล้วสิ่งนี้เมื่อได้รับการเยียวยาแล้วนะคะมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่น่าจดจำอยู่ เรารู้สึกมันมีความเกี่ยวข้องกับเด็กๆนะคะบางคนถ้าเป็นพลังงานของคนที่เป็นเหมือน partner ชีวิตนะคะคือเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของความรักแบบ หวานแหววอะแต่มันเป็นเหมือน partner ชีวิตนะถ้าใครสักคนที่มาแบบเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกนะคะมันเป็นเหมือน partner ชีวิตแล้วคนคนนั้นนะคะจะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆร่วมกันกับคุณดังนั้นช่วงเวลานี้มันอาจจะมีพิษบาดแผลบางอย่าง แต่ความ มีตรงกลางของพลังงานที่เชื่อมโยงคุณเนี่ยมันจะช่วยได้มากนะคะบางคนเหมือนมีลูกกันแล้วนะ เด็กๆเนี่ยจะเป็นเหมือนพลังงานที่ช่วย เคลียร์สิ่งต่างๆนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งหมายถึงให้คุณใส่ใจลูกก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปเอาเรื่องของการเคลียร์ปัญหากันบางครั้งคุณต้องดูแลเด็กๆในชีวิตคุณให้ดีก่อนนะคะแล้วบางคนหมายถึงเด็กน้อยในใจอ่ะหมายถึงกำลังใจในชีวิตของคุณเองนะคะชีวิตที่เหมือนกับมีบาดแผลในวัยเด็กที่ยังไม่ได้เยียวยารักษาเรื่องพวกนี้ค่ะให้กลับมาทบทวนวัยเด็กของคุณเองก่อนเคลียร์ปัญหาแล้วก็ให้กำลังใจกับสถานการณ์ของคุณก่อน แล้วความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะมันเหมือนยังเป็น partner กันอยู่นะ แต่ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะ support กันแบบเดิมบางครั้งเหมือนต้องห่างกันออกมาเพื่อที่จะให้ตัวเอง support ตัวเองเป็นนะคะ คุณอาจจะดีลกับใครสักคนหนึ่งที่เขาสร้างพลังชีวิตให้กับคุณนะแต่ในวันนี้มันเหมือน มันไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาจะ support ให้กับคุณคุณต้อง support ให้ตัวเองเป็นนะคะและบางครั้งการห่างไปของเขาเนี่ยมันเพื่อฝึกให้เราเติบโต มันก็เลยทำให้ Divine Higher Self ต่างๆนะคะเขาต้องการให้คุณอยู่เพื่อดูแลใจตัวเองเพื่อดูแลลูกๆเพื่อดูแลเด็กน้อยในใจของคุณให้มีกำลังใจชีวิตก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับอีกฝ่ายนะคะ อย่าเพิ่งไปใช้เวลากับคนอื่นแต่ให้ดูแลตัวเองให้เคลียร์ให้พลังงานดีให้สิ่งที่เหมือนกับจนแต้มในชีวิต ให้มันได้มีน้ำแห่งความรู้สึกดีหล่อเลี้ยง ให้ตัวเองแบบมีความสุขก่อนอะ การจะไปเคลียร์ใครสักคนนะคะมันเหมือนเราต้องเคลียร์ตัวเองก่อนบางทีมันเหมือนมันไม่ใช่ปัญหาที่เป็นเรื่องที่ มันมีสาระในช่วงแรกๆอะค่ะมันเหมือนเป็นเรื่องงอนๆเรื่องน้อยใจเรื่องงี่เง่าอะไรบางอย่างแล้วมันก็เหมือนกับ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วหายจากกันมา แต่หลังจากนั้นรู้สึกว่าพรุนมากเลยนะคะ เป็นพลังงาน10ดาบที่สร้างความเจ็บปวดมาหนักมากจริงๆ เหมือนอีกาที่บินไปแล้วโดนยิงทิ้งอะค่ะ มันเหมือนเป็นความเจ็บปวดที่ ถูกทิ้งจากบัลลังก์ ถูกทิ้งจากที่ที่คุณเคยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีอะ แต่มันก็ยังมีความทรงจำดีๆที่มีร่วมกันนะ ดังนั้นบางครั้งอะค่ะ ถึงแม้เราจะไม่ได้มีกันแล้ว แต่มันไม่ได้แปลว่าคุณจะล่วงหล่นนะคะ Higher ต้องการให้คุณกลับมาบินเดี่ยวด้วยตัวเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการกลับมาดูแลจิตใจของคุณร่วมกันกับเขา ดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยปล่อยมนุษย์โลกคนนั้นไปก่อน แล้วให้ตัวเองอยู่กับ Divine Higher Self อยู่กับพลังชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมให้ได้ก่อน ถ้าหากคุณกลับไปด้วยความเป็นเด็กหรือพลังงานที่มันไม่เติบโตไม่ได้รับการสร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเองเป็นนะคะ ความสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่ได้ สู้ดีนักสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นพลังงานของ Divine เนี่ยเขาต้องการให้คุณอยู่กับตัวเองให้เป็น ให้กำลังใจตัวเองเป็น ให้กำลังใจคนอื่นได้ มีจิตใจที่ตั้งมั่นเด็ดเดี่ยว เยียวยารักษาพลังงานในอดีต ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดพลาด กลับมานั่งวิเคราะห์มันดีๆค่ะว่าทำไมคุณถึงทำอย่างนั้น คุณมีความเจ็บปวดอะไรในวัยเด็กหรือเปล่า คุณมีความอีโก้หรือมีความรู้สึกยอมไม่ได้กับอะไรมันจึงเละเทะแบบนั้น บางทีเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เริ่มต้นจากอะไรเล็กๆน้อยๆในใจของคุณเองอะค่ะ แล้วมันสร้างปัญหาที่ยิ่งใหญ่บานปลายในตอนท้าย แล้วเหมือนมันเป็นพลังงานของการรอคอยนะคะ ยังไม่ใช่เวลาที่เหมือนจะได้พบเจอหรือว่าได้รับอะไรดีๆแบบที่ผ่านมา มันเป็นเวลาที่คุณต้องดูแลตัวเองก่อน เป็นเวลาที่ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้เป็นก่อน เป็นเวลาที่ต้องกลับมาโอบกอดเด็กน้อยในใจ ต้องดูแลลูกๆ ต้อง protect เด็กๆอะค่ะ เด็กที่อยู่กับคุณให้ดี เลี้ยงดูเขาให้ดี ชีวิตนี้มันเหมือนยังอีกยาวไกลนะ ดังนั้นการที่จะไปต่อได้เนี่ยมันต้องเติมกำลังใจในชีวิตนะคะ อะไรที่เป็นอดีตผ่านไปแล้วเนี่ย เราขอบคุณแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ ส่วนอันไหนที่มันไม่ดีอะค่ะ ทำความเข้าใจมันเพื่อที่จะเติบโตดีกว่า มันจะได้ไม่ทำร้ายเรานะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกแย่กับ คืนวันที่ผ่านมา ซึ่งมันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก ต่อให้เหตุการณ์นั้นกลับมาเจอกับคุณอีกครั้ง การที่มันจะแก้ไขได้เนี่ย มันย่อมไม่ใช่พลังงานเดิมๆในตัวตนเดิมๆของคุณอยู่แล้ว มันต้องเป็นพลังงานที่กระจ่างชัดมากขึ้นว่าเราจะเติบโตขึ้นจาก ความคิดแบบเดิมๆได้ยังไงบ้าง ดังนั้นการมานั่งวิเคราะห์อดีตนะคะ ไม่ให้อดีตเนี่ยมาทำให้เราจมปลัก แต่ทำให้เราเข้าใจว่าเรามีนิสัยตรงนี้นะ เรามีความไม่ชอบตรงนี้นะ เรามีความอีโก้เยอะตรงนี้นะ อะไรพวกเนี้ย กลับมาค้นให้เจอค่ะ ยอมรับตัวเองแล้ว เข้าใจตัวเองก่อน บางครั้งเราไม่เคยเข้าใจตัวเองอะค่ะ เราเลยไม่สามารถทำให้คนอื่นเข้าใจเราได้ มันจึงเป็นเรื่องราวที่สร้างความบานปลายในความสัมพันธ์ได้ง่ายมาก ดังนั้นการจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีเราต้องเข้าใจตัวเอง แล้วเราเข้าใจตัวเองเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเข้าใจคนอื่นได้เองโดยที่เขา แทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรให้เรารู้สึกดีเลย เราจะรู้ได้เลยว่าคนคนนั้นน่ะเขามีบาดแผลไหนและมันเป็นสิ่งที่เขาต้องสู้กับตัวเอง ดังนั้นบางครั้งที่มันมีความ toxic ในการสื่อสารหรือความงี่เง่าไปบ้างในความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นเพราะเราต่างไม่รู้จักตัวเองดีพอ เราจึงไม่สามารถรู้จักอีกฝ่ายได้ ในความไม่ชอบใจของเราเนี่ย มันมีเด็กน้อยในใจนะคะ มีความ เข้าใจที่เราเรียนมาจากตัวตนในวัยเด็ก จากครอบครัว จากสถาบัน จาก โรงเรียน สิ่งต่างๆ พวกเนี้ย เมื่อไหร่ที่เราปลดล็อกตรงนี้ได้อะค่ะ เราจะเป็นคนที่มีความสุขเยอะ เราจะเป็นคนที่มีพลังชีวิตเยอะ เราจะเข้าใจผู้อื่นและปล่อยวางความรู้สึกตอบโต้ตัดสินกับพลังงานที่ไม่น่ารักของสังคมรอบตัวได้ ดังนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ DY Higher Self ต้องการให้คุณกลับมาอยู่กับ ตัวเองนะคะ แล้วก็รอไปเหอะช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงของการพบปะนะคะ แต่มันเป็นพลังงานที่เหมือนมีการเตรียมพร้อมอะไรบางอย่างดีๆเอาไว้ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาให้กำลังใจตัวเอง กลับมามีความสุขอยู่กับเด็กๆ ลูกๆ ทำความเข้าใจเด็กน้อยในใจของคุณ พลังงานตรงนี้มันจะค่อยๆเคลียร์ออกไปนะคะ แล้วเมื่อคุณกลับมามีความสุขมีกำลังใจปล่อยวางอดีตและขอบคุณชีวิตที่ผ่านมาได้เนี่ย เราว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันจะน้อยลง พลังงานไพ่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะ ถึงแม้มันจะเป็นไพ่ที่แบบ10ดาบเงี้ย หรือพลังงานที่ดูแล้วโอ้เหนื่อยหน่ายใจจังเลย แต่มันเป็นพลังงานที่หน้าไพ่ค่อนข้างสว่างเยอะกว่าค่ะ ดังนั้นเราเชื่อว่ามันมีสิ่งดีๆมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี ขอให้คุณอย่ามองแต่สิ่งที่ไม่ดีให้มันใหญ่นัก ให้มองสิ่งดีๆให้มันใหญ่กว่านะคะ แล้วพลังงานสิ่งที่ไม่ดีตรงนั้นเนี่ย เราเอากลับมาเรียนรู้จักตัวเราให้มากขึ้นในความสัมพันธ์เหล่านั้นที่ผ่านมา แล้วเชื่อว่ามันจะพัฒนาตัวเองไปไกลมากๆเลยค่ะ แล้วในวันที่คุณมีพลังใจพลังชีวิตการดูแลรักษาตัวเองเป็นแล้วเนี่ย ไปอยู่กับใครก็ไม่เจอปัญหาเก่านะคะ ดังนั้นดูแลตัวเองก่อน รักษาตัวเองก่อน อย่าเพิ่งถามว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ ถ้าหากเขากลับมาแล้วคุณไม่เติบโต พลังงานมันจะเท่าเดิมนะคะ เจอ toxic แบบเดิม DY จึงตัด พลังงานตรงนี้ออกไปจากกันและกัน เพื่อให้เรียนรู้จักการอยู่กับตัวเองให้เป็น และ cheer up ให้กำลังใจตัวเองได้อะค่ะ มันจะได้เป็นเหมือนกับ การมาอยู่ด้วยกันแล้วมัน win-win ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่มาพึ่งพา มาขอพลังงาน ดังนั้นช่วงนี้ค่ะ ถ้าเยียวยาแล้ว support พลังงานตัวเองได้ทำไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอคนคนนั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะเข้ามาหาคุณไม่ได้เด็ดขาดจนกว่าคุณจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่และเคลียร์พลังงานเก่าในอดีต DY Higher Self จะดูแลความสัมพันธ์นี้อยู่ เพียงแต่ไม่ได้อยู่ในช่วงที่จะต้องกลับมา โคจรมาเจอกัน แต่มันเป็นช่วงให้ไปต่อ ให้เรียนรู้ให้เติบโต ให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ให้ดูแลเด็กให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม แล้วเดี๋ยวพลังงานดีๆตรงเนี้ย ในวันข้างหน้าที่คุณและเขาเติบโตมากขึ้นแล้ว ประสบความสำเร็จได้รับสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับการฮีลตัวเองอะค่ะ แล้วมันมีโอกาสนะ เราว่าปัญหาตรงเนี้ยมันจะมีโอกาสโคจรมาเจอกันอีก เพียงแต่ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณยังไม่เติบโตนะคะ ดังนั้นช่วงนี้โฟกัสตัวเองค่ะ โฟกัสตัวเอง โฟกัสพลังงานในการเติบโต โฟกัส ปัจจุบันนะคะ แล้วก็เยียวยา ความคิดในอดีตของคุณซะ มันจะได้เป็นพลังชีวิตให้คุณเติบโตในอนาคตที่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นบางครั้งบาดแผลเนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้ แต่มันไม่ได้ไปแก้ที่อดีตนะคะ มันแก้ที่จิตใจและการมองชีวิตของเราเอง แล้วสิ่งนี้เนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่ อะไรดีๆในอนาคตนะคะ ดังนั้นใครที่เหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆรอใครแล้วไม่กลับมาทักก็ไม่ทักบล็อกกันอีกต่างหาก ไม่ต้องโฟกัสในจุดนั้นค่ะ กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาโฟกัสพลังชีวิต โฟกัสการเติบโต โฟกัสกำลังใจนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณมีทุกอย่างทั้งหมดนี้นะคะ ในตัวเองแล้วก็นะ การเติบโตเนี้ย ดีวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะผลักดันให้คุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ดีและคนที่คุณรอคอยนะคะ ดังนั้น ไม่ต้องย้อนกลับไปหาอดีตแล้วค่ะ อยู่กับปัจจุบันให้เป็นและเติบโตให้มากขึ้นนะคะ นางฟ้า ดีวาย Higher Self คอยเป็นกำลังใจ คอย support และช่วยนำทางคุณในเส้นทางของการเยียวยาตรงนี้อยู่ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ ขอให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวดไปได้ และระลึกถึงความทรงจำที่ดีด้วยความรู้สึกของมิตรไมตรีเสมอค่ะ พลังงานต่างๆที่เข้ามาสะท้อนการเรียนรู้ร่วมกันนะ มันทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ดังนั้นอย่าหยุดการเติบโตของคุณเพียงเพราะ คุณรู้สึกผิดหรือรอคอยใครสักคน แต่ให้คุณเติบโตมากขึ้น เพื่อในวันใดวันหนึ่งที่เขากลับมาหรือ ได้เจอกันนะคะ ให้เจอกันในวันที่คุณ support เขาได้ ไม่ใช่รอให้เขามา support คุณอีก เจอกันในวันที่คุณให้กำลังใจเขาได้ ไม่ใช่รอให้เขามาให้กำลังใจคุณ เจอกันในวันที่คุณอยากที่จะบอกกับเขาได้เต็มปากอะค่ะว่า คุณเติบโตมาได้ดีขนาดไหนในวันที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะ กลับมาพัฒนาตัวเองเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนำเข้าสู่บทภาวนากันนะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกกำลังใจ ทุกการ Subscribe ทุกปุ่ม Super Thanks แล้วเดี๋ยวไปเข้าสู่บทภาวนา เพื่อเสริมสร้างพลังจิตภายในนะคะ แล้วส่งต่อให้กับตัวเองและผู้คนรอบข้างนะคะ นำเข้าสู่บทภาวนาด้วยกันค่ะ บทนำเข้าสู่ภาวนา การภาวนานี้เพื่อให้ความรู้สึก ตื่นรู้ตระหนักรู้ในตัวท่าน ได้หลั่งไหลเข้าสู่ ภายในและกระจายออกสู่โลกภายนอก เพื่อให้เส้นทางในการได้ตื่นรู้นี้ ได้เป็นประโยชน์ ทั้งแก่การเก็บกักสนามพลังงานในตัวท่านเอง และการส่งต่อสนามพลังงานให้กับโลกใบนี้ เพื่อให้เราได้ตระหนักถึงพลังงานแห่งความรัก ความเมตตา กรุณา พลังงาน ที่ไม่มีที่สิ้นสุดภายในตัวเราเอง เพื่อให้เราส่งต่อสิ่งเหล่านั้น อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้สึกกลัวว่ามันจะสูญเสียหรือหายไป ขอให้ทุกคนหลับตา สงบใจ อยู่กับสภาวะภายใน ถ้าหากคุณนำบทภาวนานี้ในการขับรถ หรืออยู่ในที่ที่ไม่เหมาะกับการหลับตา ก็ขอให้ลืมตาได้นะคะ ให้กำหนดจิตของคุณเอาไว้ที่ศูนย์กลางกาย พลังงานภายในตัวคุณเอง รับรู้ถึงพลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่งการตื่นรู้ พลังงานอันเปี่ยมล้นอยู่ภายใน เลื่อนพลังงานเหล่านั้นขึ้นมาบริเวณจักระหัวใจ หรือกึ่งกลางทรวงอก รับรู้ถึงแสงสว่าง ที่กระจ่างชัด รับรู้ถึงพลังงานอันตื้นตัน ในจิตใต้สำนึกของคุณ ที่ได้แทงทะลุเข้าไป ถึงจิตเดิมแท้ ขอให้แสงสว่างนั้นส่องประกายในหัวใจของทุกๆคน หายใจเข้าลึก รับรู้ถึงพลังงานของแสงสว่างที่กระเพื่อมไหว ไปกับจังหวะของการหายใจ หายใจออกยาว รับรู้ถึงพลังงานที่คุณได้ผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่าง และวางภาระ ในชีวิตนี้ ออกไปพร้อมลมหายใจ กำหนดการรับรู้ ทั้งเข้าและออกของลมหายใจอย่างเชื่องช้า และแผ่วเบา รับรู้ถึงแสง แห่งความเงียบ รับรู้ถึงพลังงานของจิตวิญญาณ อันไม่มีที่สิ้นสุด ที่ส่องประกายกระจ่างชัด อยู่ในความเงียบงัน วางทุกสิ่งที่ผ่านมาในอดีต ทั้งหมดนั้นที่คุณปรารถนาในชีวิตดำรงอยู่แล้วในจิตวิญญาณของคุณ ขอให้การตระหนักรู้นี้ได้เป็นพลังงานแห่งความรัก ในเส้นทางชีวิตของคุณนับจากนี้ ขอให้การตระหนักรู้นี้ได้เป็นพลังงาน แห่งแสงสว่าง ที่อยู่ภายในจิตใจของคุณ ภายในร่างกายของคุณ ในสนามพลังงานของคุณ และในโลกรอบตัวของคุณ ทุกๆลมหายใจเข้าออก สัมผัสถึงพลังงาน ที่อยู่รายล้อม ทั้งภายในและภายนอก ขอให้คุณรู้สึกถึงการขอบคุณสนามพลังงานเหล่านี้ ขอบคุณที่เราได้เจอกันในคลิปเหล่านี้ ขอบคุณที่เราได้ค้นพบเส้นทางการตื่นรู้นี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในการเรียนรู้ชีวิตของเรา ขอให้แสงสว่างที่อยู่ภายในจักระหัวใจนี้ ส่องกระจายเป็นวงกว้าง หายใจเข้าลึก สัมผัสถึงพลังงานแห่งแสง ที่โอบล้อมออกมาจากจักระหัวใจ ไปยังรอบตัวของคุณ หายใจออกยาว ให้รู้สึกถึงการสั่นสะเทือน พลังงานเหล่านี้ออกไป จากร่างกายของคุณ แผ่เป็นวงกว้าง ออกไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้สึกขอบคุณ แสงแห่งความรัก แสงแห่งการตื่นรู้และจิตวิญญาณนี้ ขอให้ความรู้สึกสำนึกรู้คุณนี้ แผ่ขยายออกไป ให้ทุกๆดวงจิต ให้ทุกๆสรรพสัตว์ ให้ทุกๆการเรียนรู้ที่มีอยู่ร่วมกันในวัฏฏะสงสาร ให้แผ่ออกไปยังหัวใจของผู้คน ทั้งที่เป็นมิตร และเป็นศัตรู แสงแห่งความรักในจิตวิญญาณนี้ไม่มีวันสิ้นสุด คุณจึงไม่จำเป็นต้องรู้สึกเสียดาย หรือแบ่งแยก เพียงแค่ให้ออกไป ขอให้ผู้คน สรรพสัตว์ และดวงดาว ทั้งอยู่ในมิตินี้และต่างมิติ ได้รับสนามพลังงานแห่งความรัก และการสำนึกรู้คุณนี้ของคุณ ขอให้ทั้งหมดนี้ แผ่กระจายออกไป ทั่วทั่วทุกสรรพสิ่ง ขอให้ความรักสถิตอยู่ในหัวใจ ของตัวคุณ และทุกๆสิ่ง ในการเรียนรู้ของดวงจิต ขอให้ทั้งหมดนี้เต็มไปด้วยความรัก และการตระหนักชัด ว่าเราคือจิตดวงเดียวกัน ขอให้พลังงานแห่งแสงสว่างสถิตอยู่ในใจ ของทุกๆคน ขอบคุณการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้พวกเราได้มาพบกัน ขอบคุณค่ะ